เรามาคราฟ เอ่อขวานก่อน อันดับแรก ซึ่งการที่จะเราคราฟขวานนั้นเราก็ต้องหาหินก่อน ซึ่งหินที่จะหาก็หาตามก้อนหินเลย มันจะมีหินอยู่ เราหยิบ กดเก็บนะเพื่อที่จะเอาก้อนหินเลย อ่า แล้วก็คราฟ ก็เอาก้อนหินวาง โอเค กดประดิษฐ์ แหม ทีนี้เราได้ขวาน ในตอนนี้เราสำรวจก่อน ว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนดี เฮ้ย หมู หมูติดบั๊ก สมุนไพร เก็บ ใบยาสูบ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เสร็จแล้ววะ เอ๊ะ เราวนกลับไปที่เดิมนี่หว่า งั้นเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เหมาะกับการ ทำแคมปิ้ง งั้นอันดับแรกเราตัดไม้ก่อนเลย โอเค เรามาทำการ สร้าง สิ่งที่เรียกว่าอาคารก่อน สร้างกระท่อมก่อนแล้วกัน อ่า เอามาเยอะ ยาว นี่พอดี เชือก แล้วก็ใบปาล์ม นี่กัน ถั่วบราซิล แสดงว่าที่นี่มันต้องเถื่อนมากแน่นอนเลย เพราะมันคือบราซิล เฮ้ย นี่มัน อ๋อ นี่ของดีครับ เราเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถรักษาแผลได้ พวกรอยบาดอะไรพวกนี้ ความรู้นะครับ สัตว์ปกติ ดูนะ แต่ทีนี้เราตีต้นปาล์มกัน โอเค เราได้ที่นอนแล้ว นี่เราจะได้ไม่ตาย ยังไม่นอน ตอนนี้เรามีสิ่งสำคัญที่เราต้องทำ คือการสร้างหลังคา เราต้องสร้างโครงก่อน ตัดไม้ ทำลายป่า แล้วก็ ต้นใหญ่ ตีวืดอือ อือ อือโอเค ได้ละ ซุง ขาดอันเดียว มีบันได สำรอง เชือกพอหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอเคไม่พอจริงด้วย แต่ก็นั้นเนี่ยขอ ทำเป็นหอกแป๊บ แหม ซึ่งผมเคยเล่นมาเคยเล่นมาก่อนนะครับก็เลยจะมี พื้นฐานอะไรนิดๆหน่อยๆโอเค เราทำการสร้างหลังคา เดี๋ยวเดี๋ยว ลืม ลืมลืม โอเค ก็เอาใบปาล์มที่เราตัดมาก่อนหน้านั้น มาใส่ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง <coughs> เป็นเสียงที่ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มันกบนี่นะ ได้เนื้อกบกินแล้ว ของอร่อยของดี โอเค ด้านล่างเป็นน้ำ ตรงนี้มีเต่า แต่ก่อนหน้านั้นครับมีดก่อน เราต้องหาหินก่อน เพราะว่า ไม่งั้นเราครับไม่ได้ ไม่มีหินเราจะคราฟมีดไม่ได้นะครับ อืมตรงนี้มีหลังมด ไม่ไป กิ่งไม้ กิ่งไม้เล็กแล้วกัน กระเป๋าเต็มอีกเจริญ อันนี้คืออะไร เก็บ สมุนไพรไม่ทราบชื่อ อืมเป็นของกิน กินสิ โอ้ โอ้กูกินแล้วเข้าไป โอ้ โอ้ รสชาติเหมือน ก็เหมือนผลไม้ เสียสุขภาพจิตด้วย ตายห่ากู โอ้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  โอ้โหไม่น่ากินเลยอือ อืม จะหา หาพวกก้อนหิน มีไหมแถวนี้ เฮ้ย นี่ไง สิ่งที่ตามหา นี่มัน ยานไม้ เต่ากันเต่าอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นเดินแถวนี้ นี่ไง ปึ๊ช เย้ ก็ใช้มีดสิ เอา ตื่นละไม่เป็นไร ขอโทษนะต่อเต่าน้อย เพื่อมื้อเย็น ของเรา ปิดบังเซ็นเซอร์ไว้ เพื่อไม่เห็นภาพโหดร้าย อ่ะเราได้กระดองมาละ โอเค เรากลับไปที่บ้านของเรา
Hello.
เฮ้ยเหี้ยเย้ย เย้ยเหี้ย ไปไกลอย่ามายุ่งกูไอเสือบ้า เออ เออ ตายซะ ตายซะ ไปอย่ามายุ่งกู
A few moments later.
เตียงอยู่ไหนวะ นี่ไง เจอแล้ว ไม่ได้เล่นนาน ขออภัยครับ โอเค แต่มันต้องใช้ใบปาล์ม เก็บใบตองมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เก็บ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  เราต้องมีเตียงก่อนนะ เพราะ ไม่รู้ว่าตายแล้วจะเกิดหรือเปล่า เล่นทุกครั้งจำไม่ค่อยได้ โอเค นอนนอนเพื่อเซฟก่อน เราจะไม่นอนเยอะเกินไปเพื่อไม่ให้ค่าชีวิตมันลดลง อันดับแรกเรา คราฟขวานก่อนเลย เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น โอเค ทีนี้เราจะได้ขวาน เดี๋ยวว่า อ่ะ ตัดไม้ก่อน
Two thousand years later.
เราจะสร้างแคมป์ไฟ ถามว่าสร้างยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แหมนี่ สาเหตุที่ผมสร้างหลังคาก่อนนะ เพราะว่าเราจะสามารถสร้างแคมป์ไฟได้โดยที่ไม่ต้องกลัวไฟดับนั่นเอง โอเค ทีนี้แหละ ปัญหาของเราละ ต้องหากิ่งไม้แห้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาที่ไหน เอ่อ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ ไม่นะ มีมีดอยู่ แต่ใช้เวลาตัดนิดนึง โอเค กิ่งไม้แห้ง เดี๋ยวขอคัดก่อน ปึ๊บ ได้ อันนี้หนึ่งอัน ใบปาล์ม โอเค โอเค เราจะเอาทรงมานี่ เพื่อที่จะเอาไม้กระดาน กดใช้ นี่คือนาทีประวัติศาสตร์นะครับ อ่า ก็จะได้ไฟ แล้วทีนี้เราก็จะเอาอาหารมาย่าง โอ้ เยี่ยมไปเลย คาร์โบไฮเดรตไขมันเรายังขาด งั้นกิน น้ำ น้ำไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็ยังถือว่าโอเค ช่วงนี้คือนาทีระทึกขวัญ จะเจองูหรือไม่ อ่า เราเจอมาละ ก่อนหน้านั้น ไอ้ปูหน้าโง่ ขอแล้ว ไม่ยอม โอเค ได้แล้วหนึ่ง นั่นมันคืองูหางกระดิก เป็นสัตว์คุ้มครอง แต่ไม่ใช่คุ้ม แต่ไม่ได้คุ้มครองเรา เพราะฉะนั้น เอาเนื้อมาให้กูซะ โอเค ตาย <laughs> กูจะกลับถูกทางหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไปไกล ไม่ ไม่ อย่ามายุ่งกับกู ไปไอ้เสือนะ ไอ้เหี้ย โอ้ อย่า อย่า เอ้ย กูผู้กองอาจนะเว้ย มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
เฮ้ย ช่วยกูด้วย
ไม่โดน อัง นั่นแหละไป ดีอ้อ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้อัดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าวิ่งหาของนู่นตัดไม้ตัดนี่ นะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ